เออ
ขอบคุณขอบคุณลงดาว
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องดาว50ดวง
สวัสดีค่ะเชิญเข้าใครขยันเข้ากล้องวะขยันเข้ากล้องวะหาได้มึงด่ากูกูซวยเดี๋ยวมึงเข้ากล้องอ่ะ เป็นห่วงนะคะเป็นบาสค่ะไม่ต้องห่วงเป็นบาสดิ
ทำไม ขอจอย
นี่จะเล่าให้ฟัง ผมงงไอ้เหี้ยวันนี้ผมงงขอโทษที่พูดหยาบเพราะนิสัยหยาบโดยสันดานอยู่แล้วนะ ไอ้หาลากกูเอาหลักฐานมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแทนที่พวกมึงจะดีใจไอ้สัตว์กลับแจ้งความกูงงกับพวกมึงเว้ย ไอ้หา แล้วทีนี้ใครวะเขาอยากจะเอาหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะ ฮะ มึงบ้ากระมัง ห้างบ้าหรือเปล่า เราอยากจะรู้ว่าใครแม่งฆ่าน้องชมพู่แล้วก็มีหลักฐานอะไรที่เจ้าหน้าที่พอได้ไอ้สัตว์เสือกแจ้งความจับกูอีก บ้าหรือเปล่าวะ
มาจบ
นัดพึ่งสัมภาษณ์หมอปลาเสร็จนะฮะ
ใช่ครับ
สัมภาษณ์ประเด็นที่ว่านี
กี่ชั่วโมงนะเขาเรียกเข้าไปกี่ชั่วโมง
่สัมภาษณ์ประเด็นว่าขอโทษนะไม่ได้หยาบว่าหมอปลาใส่รองเท้าคู่นี้มา วันนี้หมอปลาใส่ รองเท้าตาช้างมานะครับ
แล้วถ้าอยากได้คู่ใหม่ไปไหนอะ
ความจริงอ่ะวันนี้ผมไม่คิดจะมาที่นี่หรอกผมจะไปวัด เพราะผมจะไปเปลี่ยนรองเท้าขอโทษนะฮะที่เข้ามาว่าหมอปลาถือรองเท้าไม่ได้หยาบคายเลยผมจะไปวัดไปทำไมไปเปลี่ยนรองเท้าเพราะหูรองเท้าผมไม่ดีที่วัดเยอะเพราะวันนี้วันพระ เลยต้องมากกอกก่อนเลยไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าเลยเนี่ยเซ็งเลยเนี่ยจะมาเปลี่ยนรองเท้าเนี่ย
นี่แหละ
เห็นไหมเป็นรองเท้าจริงๆเนี่ยอันนี้ไม่ได้หยาบคายนะ เนี่ยกะเปลี่ยนเอาคู่ใหม่ไงมาที่สพอ
วัดไหนนะเมื่อกี้จะบอกจะไปวัดไหนนะ
จะไปวัดแถวนี้แหละถ้าผมเห็นผมเก็บรองเท้าดีๆนะมวยแม่งไม่ดู เนี่ยอานัทปราบข่าวคนนี้คุณเก๋
นี่ฝากข่าวด้วยครับคืนนี้นะครับข่าวลุงพล
นี่ดิผมไลฟ์สดอยู่
นี่เดี๋ยวมีไทยรัฐอีกช่องหนึ่ง
โอ้ยอันนี้คนดัง
อันนี้คนดังนี่คนดัง
เรียกผู้ใหญ่ติเรียกผู้ใหญ่ติ
นี่ คนนี้เขาคือคนดังแห่งหมู่บ้านกกตูมนะ
แอบไว้เลยครับว่าอยู่ที่34เท่านั้น เขาไม่ลดช่องเขาไม่ลดแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้นะเดี๋ยวไม่มีรีโมทเปลี่ยนช่องไป 32
ไม่ได้ไม่ได้เก็บเขาเก็บเขาทิ้งแล้วลงถังขยะ
รีโมทมีขายใหม่ครับร้อย
แค่นี้นะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะคนโดไปเตรียมตัวทำหาแดกทำกับข้าวได้แล้วเดี๋ยวผมเอากลับมาแล้วดูหาไลฟ์สดมาบอกก็แตกไปทำกับข้าวเลย รักทุกคนที่เข้ามาเนี่ยรักทุกคนถ้าใครด่ากูกูไม่ด่ากลับนึกว่าอารมณ์ไม่ดีไม่ดี
นี่หมอปลานี่
แค่นี้นะ ไปทำกับข้าวแดกกันนะจ๊ะรักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ